ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Lovely Dara ค่ะ ครัว PJ วันนี้เราจะพาทุกคนตามคุณจุ๋ยไปดูอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายและอร่อย นั่นก็คือข้าวคลุกปลาทูนั่นเองค่ะ จะน่าทานและชวนหิวแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายและน่าทานสุดๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับผักสดๆที่คุณพุฒปลูกด้วยแล้ว ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ